ฮะสวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็จะพาไปแผนที่ที่ราบตรงกลางนะ ที่ drop สร้อยจริงใจนะ เห็นถามมาหลายคนนะฮะ เข้าที่รีเวนนะฮะ อันดับแรก เข้า warp ไปเรื่อยๆเลยฮะ เฮ้ยบอสเกิดนะฮะ อสูรมันติคอไม่มีใครมาตีเลย นี่นะฮะ ถึงแล้ว วิ่งไปที่แผนที่หุบเขาเทพเจ้านะฮะ เข้าวาร์ปไปเลย นะฮะหลายคนสงสัย อ้าวแล้วมันอยู่ไหนอะ วาร์ปที่ราบตรงกลาง นี่ฮะ กด W มาฮะ กดในแป้นพิมพ์นะฮะ W จะเจอวาร์ปอยู่นี่ฮะ มันซ่อนอยู่นี่ เห็นไหมเห็นจุดเขียวๆไหมฮะ มันซ่อนอยู่นะฮะ ก็วิ่งไปเลย นะเข้านะฮะที่ราบตรงกลาง เนี่ย monster ทุกตัวนะฮะ ในนี้จะ drop นะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ drop นะ โอเคฮะ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ